ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากับรถจักรยานยนต์บนถนนสายน้ำน้อยท่านางหอมหมู่ 3 ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นถนนภายในหมู่บ้านเมื่อช่วง 4:30 นที่ผ่านมาครับเหตุการณ์นี้มีคนตายคนเจ็บด้วยนะครับนี่เป็นภาพสภาพจุดเกิดเหตุนะครับชาวบ้านเต็มเลยครับเพราะว่าเป็นถนนในหมู่บ้านน้อยครั้งครับที่จะเกิดเหตุการณ์ชนกันรุนแรงแบบนี้โดยตำรวจสภ.คอหงส์กู้ภัยเสียงทึงกู้ชีพคีรีน้อยและก็ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินอบต.ท่าข้ามครับร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจที่เกิดเหตุและก็ช่วยเหลือคนเจ็บนะครับอย่างที่เห็นครับรถยนต์กระบะเป็นรถ4ประตูสีเทาออกดำๆทะเบียนขอไข่นอหนู5186สงขลาตกไปอยู่ในคูริมถนนนะครับสภาพหลังคายุบกระบะท้ายยุบโดยมีรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำตัดแดงครับทะเบียนงองูจอจานกอไก่618สงขลาชนติดอยู่กับท้ายรถกระบะหัวรถนี่พังยับเลยครับเลขทะเบียนทั้งสองคันนี่คล้ายๆกันด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่1คนนะครับคือนางจิราอนุพัฒน์อายุ57ปีเป็นคนขับและก็บาดเจ็บสาหัสอีก1คนครับคือนางนาวีชุมศักดิ์อายุ50ปีครับหน่วยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยทั้งสองคนเป็นอสม.หมู่ 4 ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่ด้วยนะครับและก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละครับส่วนคนขับรถกระบะซึ่งเป็นผู้ชายบาดเจ็บเล็กน้อยตำรวจได้ควบคุมตัวไปสอบสวนและก็ตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่สภ.คอหงส์นะครับว่าอยู่ในอาการมึนเมาหรือไม่และก็สาเหตุที่ชนนี่เพราะอะไรนะครับจากการสอบสวนก็ทราบว่าตอนเกิดเหตุ ทั้งคนตายและก็คนเจ็บครับซึ่งเป็นอสม.กำลังขับรถเดินทางกลับจากประชุมอสม.ในหมู่บ้านนะครับเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนี่รถกระบะคันนี้ซึ่งขับมาน่าจะเร็วระดับหนึ่งเลยครับแล้วก็เสียหลักขับตกไหลทางมาก่อนแล้วนะครับคนขับพยายามเลี้ยวกลับขึ้นมาบนถนนแต่ว่ารถมันเสียหลักไปชนประสานงากับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งสวนทางมาพอดีครับทำให้ชนกันขึ้นและก็ถ้าดูจากหลังคารถกระบะที่ยุบแล้วนี่รถจักรยานยนต์ก็น่าจะตีลังกาขึ้นไปฟาดด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนี่ทำใจยากทำใจลำบากเลยครับที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปแบบนี้แล้วก็มันเร็วเกินไปครับกำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วทีมงานตัวพ่อต้องขอแสดงความเสียใจและก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทั้งผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บด้วยนะครับส่วนในทางคดีเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วสาเหตุที่ชนเพราะอะไรขับมายังไงหรือว่ามาจากเมาแล้วขับหรือไม่ครับเดี๋ยวมาตามกันอีกทีหนึ่ง